สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่อะไรนะ ร้าน ไอ้โป่ง ใช่ไหม
ไอ้โป่งไอ้แปงไอ้ป้อง
<laughs> ไม่ใช่ห้วยโป่งนะไอ
ผิด ร้าน
ป๋องอะไรชื่ออะไร
ผิดอ๋อถูกเลย
มาเดี๋ยวเราไปดูป้ายดีกว่าว่ามันชื่ออะไรนะมาพาไปดูป้าย
เออ อยู่ใกล้บ้านเรานี่แหละ
นี่นะก็อยู่ประมาณที่ไหนนะอยู่พลาอะไรอ่ย่างเงี้ย
อยู่แถวพลาหางจากบ้านฉาง4 กิโลเนี่ย
ธรรมชาติมากๆก็จะมีทางฝั่งด้านนู้นด้วยแต่เรามานั่งฝั่งด้านนี้ นี่ไงไอ้ป๋อง
ไอ้ป๋อง
ไม่ใช่ไอ้โป่งเหรอวะ
นี่ เราว่าไอ้โป่งเรานึกว่าไอ้โป่ง
ไอ้ป๋องนะคะทุกคนขอโทษด้วย
โอเค
ฮัลโหล
เอ้านี่มาเอ้านี่เรานัดกันหรือเปล่าเนี่ย
นัดกันค่ะ
นัดกันค่ะเรามากี่โมงอ่ะนี่ แล้วนี่เรามาทำอะไรที่นี่คะ
ไม่รู้ มากินข้าวค่ะ
กินข้าวค่ะโอเค
นี่ ฝั่งหนึ่งแล้วหนูนั่งฝั่งนี้ค่ะ
พูดดังๆหน่อยค่ะขอมันจะได้ยินเลยค่ะลุง
โอเคนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน
ร้าน
ร้าน
โอเค โอเคเรียบร้อย นี่บรรยากาศ
โอเคของน่าจะมาแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า
มายัง เราจะมาทานอะไรเห็นว่ามันเป็นร้านอาหารด้วยนะ
ใช่วันนี้มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวพ่อไปอินเสิร์ตดู
นี่มาเร็วเราไปดูกัน
ร้านว่ามีอะไรบ้างนู้นนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตั้งแต่เข้ามาเลย นี่นะครับนี่ทางเข้าโอ้สวยมากธรรมชาติทั้งนั้น
รอวันที่เธอจะคิดถึงกันแม้เป็นเพียงแค่ฝัน
ครับ
ก็ไม่ใช่คนสำคัญก็ทนไป ไม่กล้าทักก็กลัวเธอนั้นไม่ว่างตอบไม่กล้าทักเพราะกลัวเธอจะหายไป
แล้วทุกคนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอยู่ที่ร้านอะไรคะ
ร้านไอ้ป้อง
ป้องแห่
ป้องนวัด
ป๋อง
แห่
ถูกแล้ว
อ๋อ
ป้องนวัดหรือเปล่า
นี่นโมเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรามาแล้วนะก็คือเราสั่งก๋วยเตี๋ยวไปซึ่งไม่มีผักเลยมันก็ดูจะจืดชืดสักนิดนึงนะ
บรรยากาศโอเคนะ นี่ดูร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในดงองุ่น
หายากมาก
นี่เรามาดู
ถ้าว่าไม่ใช่คนพื้นที่ต้องเปิด Google อย่างเดียว
ทุกคนรู้จักคำว่าในหลืบไหม ในหลืบอ่ะ
ขนาดคนพื้นที่ยังไม่มาไม่ค่อยจะ
อุ้ยอ้อ
ไหน
กากหมู
กากหมูอร่อยเลย
ลองชิมแล้วกรอบไหม
เราได้ยินมานาน
นี่ของนโม
ต้องเผ็ดๆนะ เพราะว่าดูจะจืดชืดไปหน่อยเราต้องปรุงให้เผ็ด
นี่ ของพ่อต้องหนักๆน้ำส้ม
ทำไมเป็นอย่างนี้ ต้องแบบว่าปรุงให้มันอร่อยที่สุด
น้ำส้มนะครับ
เราต้องชิมน้ำก่อนไหมว่าน้ำมันอร่อยหรือเปล่า
นโม
อากาศเย็นอะไรอากาศอบอ้าวที่สุดเลยฝนมันจะตก
นี่ของพ่อใส่ไปเลย ของแม่กินอะไรเนี่ยวันนี้
วันนี้กินแห้งค่ะเป็นแห้งต้มยำ
แห้งต้มยำนะครับโอ้โหน่าทานเหมือนกันนะ
อันจริงต้มยำก็แค่เอาถั่วมาใส่แค่นั้นแหละเพราะมะนาวก็ไม่มี
พ่อชอบเปรี้ยวๆหน่อยน้ำตาล น้ำปลา
น้ำปลาใส่ยังอ่ะพ่อใส่ยังน้ำปลา
น้ำตาล
ใส่ให้
น้ำทอน
น้ำปลาโอเคนี่ของพ่อนะครับ
เราไม่เอาพวกสเปรย์มาเลยเนาะ
เอาด้วยจ้า
มัน
หมูน้ำแล้วก็ของโมหมูน้ำด้วยนี่น้ำโอเคนี่ร้านนะครับพักเบรกโอเคตอนนี้ครึ่งทางแล้ว
นี่เราสั่งน้ำมา แดงโซดา นี่ครึ่งทางเหรอเนี่ยยังไม่ลดเลย
ครึ่งทางยังนี่ของพ่อครึ่งทางแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว
ลูกชิ้นยังไม่ลดเลย
นี่ของแม่ เดี๋ยวมาให้คะแนนกันนะครับ
ครึ่งไหม
โอเคเป็นไง อิ่มไหม
เดี๋ยว
อร่อย
ขอกินเดี๋ยวลูกก่อนเดี๋ยวมา
นี่ ชิ้นอีกลูกอิ่มไม่ไหว
บอกว่าค่าคะแนนเท่าไหร่
อันนี้ชามละ50เนาะโอเคอยู่บรรยากาศเป็นไงบ้าง
ก็
อยู่โอเคนะพูดถึงนะ นี่พ่อรีวิวดีกว่านี่บรรยากาศโอเคเลย นี่นะครับหมดแล้วของพ่อ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเต็ม10ให้สัก
7.5
7.5แล้วกันเพราะว่าเราทานเผ็ดเนาะ
แต่บรรยากาศแล้วก็ความปลอดภัยแบบว่าเว้นระยะห่างอะให้เต็ม10เลยค่ะ
กินแบบรสชาติอ่อนๆไม่เผ็ดมากอะไรเงี้ยอร่อย
ก็เหมาะเลยนะโอเคอร่อยเลยแต่เรา
แต่เรากินรสจัดกันใช่ไหม
บางทีเราต้องเค็มแบบเค็มต้องเค็มแบบ
สบายค่ะ
<laughs> เค็มแบบขั้นสุดเผ็ดก็เผ็ดแบบขั้นสุดอะไรอย่างเงี้ย
ดูตั้งหน้าแดงปากแดงไปหมดแล้ว <laughs> ร้อน
นี่แบบน้องโมปรุงเยอะแล้วยังไม่ค่อยจะเผ็ดเลยใช่ไหม
เซ็กซี่
นี่
ไม่รู้เป็นเพราะเรากินเผ็ดมาก หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเขา
เอาปิดคลิปไปหน่อย
เอาปิดคลิปหน่อยฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่โมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะคะพี่โม
พี่โม
ช่องอะไรคะ
Namo Natthanicha นะคะ
นี่ดูขนาดเสายังเป็นไม้ไผ่
ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ให้รู้ว่าฉันหวังดี และคิดถึงและคิดถึงและคิดถึงและคิดได้ยินไหม
ไปแล้วบ๊ายบาย